กรารนมัสการ
นมัสการครับพระ
ครับกราบนมัสการ
ค่ะพระครู
อาจารย์ครับ
ครับผม
สาธุสาธุ มื้อนี้ก็ได้นำหาแนวทางอีกแล้วเนาะ
ครับผม
ออกจากป่ามากอะมานั่งคุยกัน
ก็ได้ยินข่าวเมื่อคืนนี่พระครู่ฝันดีดีบ่ครับ ผมแก้คำฝันให้
ก็
FC ได้ฟังหน่อยนะครับ ว่าฝันไปจากไหนมาจากไหน
ฝันดีดิก็ฝันมาได้ขับรถคันแดง
ครับผมฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ฝันว่าครับ ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขับรถคันแดงเข้าไปในบ้านนะ
ครับผม
ฝันว่าได้ขับรถเนาะครับเนาะ
ครับเขาไม่ได้บ้าน
เขาเข้าไปในบ้าน ก็ขับไปเล่นไปเรื่อยๆว่าซั่นคือไป
อืม
เรื่อยๆไปเรื่อยๆเปลี่ยนคือบ่มี อีหยังนี่นะ
ครับผม
มาในเลขรถคันแดงนั้นมัน5045
5045ครับ 5045พี่น้อง
50 5045ว่านี่มันมาเข้ากันกับเลขเพิ่นเขียนมื้อนี้ที่50ก็ได้
50
เพิ่นเขียน740
บ่แม่น
เพิ่นเห็น705จ้ะ
705สุดตัวปู
เออมันเห็น 705
มันตรงกันพอดีมาปู
มันตรงกันมันของเพิ่นมันตัวกลับซื่อๆต้นไม้เนาะ
เออตรงกันค่ะ จ้ะ
มันตัวกลับซื่อๆ
ครับ
มานี่มันก็ ปูไปจังไดมื้อคืนซั่นน่ะปู
จะไปกับผู้นี่ดำล่ะ
โอ
ผู้ดำ
้
หน้าโบสถ์
เพิ่นบอกว่าให้เฮ็ดหยังก่อ
บอกผมก็นำ ว่าโอ้ยเอา ผู้นี่ผู้อยู่วัดนี่ ผู้เพื่อเฝ้าไปใส่มาใส่เด้อว่าซั่น
ครับผม
บัดนี้ก็เบิ่งหัววัดเฮาแนวว่าซั่น
ผู้นิมนต์มันนั่งสักครู่นะครับ
เอาแล้วครับมานั่งน้ำมนต์ครับผม
มานั่งอยู่
จ้านิมนต์นั่งค่ะ
อ๋อนิมนต์กันมา นั่งเฮี้ยงกันนะครับครับผม
นั่นล่ะเมื่อคืนปู่นี่ดำเพิ่นมาเพิ่นก็มาอยู่นี่ล่ะเพิ่นเลยว่ามันดึกแล้วพ่อครูเพิ่นก็นอนแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าปล่อยปู่มันไป ถ้าไปนั่งอยู่หน้าโบสถ์เนี่ยไปเบิ่งภูมิมันสินั่นจังไดไปเป็นหมู่แน่ผู้อยู่เจ้าถิ่นว่าซั่นเป็นพระครู
โอ้ครับ ครับผม
เพิ่นเลยไปนำเพิ่น
อ๋อ
ไปก็ไปนั่งอยู่โดนเติบล่ะไปนั่งอยู่บ้านเพิ่นก็ เขาส่งเพิ่น
ครับผม
ครับ
มาเขาส่งเพิ่นก็เว้าดีๆดอกผู้ที่เพิ่นมาก็ได้
ครับ
โอ้ยหลาเอ้ยพ่อก็ให้ไปแล้วล่ะเลขก็ได้ว่าซั่น
ครับ
ก็ซุ่มอยู่นั่นล่ะซุ่มให้ไปโรงแรม มาหาพ่อก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่น บัดนี้โอ้ลูกพาก็มานำตัวนี่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็เลยชี้ใส่ผม
ครับ
เอาล่ะเอ้ยอยู่วัดก็ดีละอยู่นี่ก็ได้แต่ว่าพ่ออยากให้ตัดไม้สี่อัน มาฝังให้วัดเฮาเป็นพ่อเป็นแนวไว้แนวพ่อคนข่อยมารู้จักว่าซั่น
ตัดไม้สี่อันตัด
ตัดไม้สี่
ตัดไม้สี่อันแล้วก็ ให้ตัดอัน2 เมตร 50 เด้อ
2 เมตร 50เนี่ยมันมาเข้าพวกผมฝันเป๊ะเลย
2 เมตร 50
เออให้ตัด 2 เมตร
นะว่าจังว่า
50อย่าให้รุดอย่าให้เกิน
2 เมตร 50
เออ
โอ้มันเขาตรงกับเลขของพระครู่ฝันตัวนี้
นี่ล่ะอันนี้ผมก็
เออ
เข้ากันพอดีเลยเนาะ
บ่ได้เห็นเลขที่เพิ่นเขียนไว้ดิ
ครับผม
แล้วความฝันกับผู้นึงนอนอยู่พี่ผมก็อยู่พุ่น
ครับผม
ครับ
มายังมื้อเช้าก็เลยลุกขึ้นมาผม
มาแก้สู่กันฟังมื้อเช้า
ครับ
เลยว่า
มาแก้สู่กันฟังเอามาตัวเดียวนั่งแน่แต่ว่าซั่นเนาะ
เมื่อคื นผมไปกับปู่ฤาษี
อืม
ครับ
มนต์ดำ
ครับ
ไปนั่งอยู่หั่น มีพระอันผู้วัดเฮานี่ล่ะบอกให้ผมตัดไม้สี่อัน
ครับตัดไม้สี่
สี่อันละปักสี่แก่แล้วก็ตัด2 เมตร 50อย่า
อืม
ครับตัด 2เมตร 50
ให้รุดอย่าให้ขาด
แล้วมันก็เลยตกลงว่าได้แนวทางตัวเดียวกันมา
นี่ล่ะยังว่าผม
ครับผม
อืม
ว่าโอ้ยก็เลขตัวเดียวกันจักงี้ผมมาเลยเนาะผมเลยว่า
อืมนะพออาจารย์ฝันนั่นล่ะเออ
พ่อครูฝันเมื่อคืนนี้ พ่อครูก็ฝันเมื่อคืนนี้ก็เพิ่นว่าได้ขับรถคันแดง
อืม อืม
ขับรถเฮาอยู่วัดนี่ล่ะปู่ว่าซั่น
ครับ
อืม
รถคันนั้นก็545เอา5 540หาย
ห้า
5045
5054อันนี้
อืม
5054 เนี่ย
ป้ายทะเบียนรถคันใหญ่
มันก็เข้าตัวเดียวกันผมก็เลยว่า
ครับผม
มันเขาเรียกตัวเดียวกันมัน
เลขตัวเดียวกัน
โอ้แสดงว่า
ภูมิเพิ่นก็ว่าซี่บัดนี้เพิ่นเลยว่ามันนั่น
อืม
บัดนี้ปู่กูข้อใหญ่ก็เลยถามพ่อครูกูข้อใหญ่มันมีอยู่บ่พ่อครูอยู่นี่
ครับผม
เพิ่นว่าปู่กูข้อใหญ่ก็สิมาเล่นนำเพิ่นก็มาเพิ่นก็เว้าดีดีพอมาก็บ่มีแนวให้ดอกเลยก็อยู่นำกันนี่แล้วว่าซั่น
อืม
ก็พอมาเล่นซื่อๆดอกเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ตะกี้พออยู่กกข้อใหญ่ว่าซั่นบัดนี้พอบ่มีหม้องอยู่เขากกข้อออก
ครับผม
พอเลยเขามาอยู่นำวัดนำอยู่นำยานี่แหละว่าซั่น
อืม ครับผม
อยู่นำยาม่วนว่าซั่นมา
อืม
ผมก็เลยว่าถามพ่อครูมีกกข้ออยู่พ่อครูอยู่นี่
ก็ข้อไงวันเนี่ยที่เขาไปเบิ่งบนไมโครออก
ว่ามี
ฤาษีตะกี้มาอยู่ที่แรกก็เห็นอยู่
ที่
เป็นฤาษีเด้
เราใหญ่ เรามาเข้าความฝันเดี๋ยวเราบอกไปเอาของอหยังมาไว้อยู่บัดนี้เราก็เลยว่า
เป็นฤาษี
พออยากไล่มันไกลทางโพดว่าซั่น
ครับผม
แล้วย้ายเขามาอยู่หม้องกกข้อใหญ่นี่ล่ะ
วัน
อืม
เพิ่นก็บ่จักว่ามีกกข้อเด้ฤาษีก็
นี้เพิ่น
กกข้อใหญ่อยู่หม้องใดฮึว่าซั่น
<laughs>
คนบ้านเพิ่นอยู่กกข้อใหญ่บัดนี้เขากกข้อใหญ่ออกว่าซั่นเฮือนนี่เขาเพิ่นเว้า
เออ ตะกี้เฮียนปราสาทเพิ่นอยู่หันฤาษีอยู่หม้องคุงม่วงหน้าหนาน่ะ
อืม กูมุ่งนาน
เออคุงม่วงใหญ่หนาบาดเพิ่นเลยย้ายเขามาอยู่กกข้อนี่ อยู่หม้องยาหัวหม้องยาอยู่นี่ กกข้อใหญ่
อืม มองหญ้าอมอนนี่
ว่าคนจริง
แม่นแม่นคนชิงลูกว่าซั่นปู่
อืม ว่า
ผมมาที่อั่นพอดีเขาส่ง
อืม
เพิ่นออกมาจากโบสถ์ย่าก็มานี่เมื่อคืน
ครับผม
อืม
ครับ
หมาเฮาผมเลยว่าเอาเฮาหยังเดี๋ยวผมสิออกไปเบิ่งบัดนี้ปู่เลยว่าจังซี่เพิ่นกำลังส่งนี่นะ
ครับ
ปู่ว่าบ่ต้องไปดอกลูกว่าซั่น มันเฮาหรอกมันก็สิเซาเองดอกเพิ่นว่าจังซี่
ถ้า ถ้าผมบ่ได้เด้ผมนอนแต่เป็นเว้น
ปู่นอนเมื่อคืนผม5 ทุ่มผมไปกับเพิ่น
อืม
บัดนี้ก็พอดีมาก็เซาเฮาเพิ่นก็เข้าไปกงไม้
นอนละนอนละ
มันก็เซา
ครับผม
ก็ฝันดีอยู่ฝันก็มันคือมาเข้ากันคักแน่แหละซั่นดอก
พอดี
อืม
อืม
ก็นะมีเท่านั้นล่ะแนวทางที่ให้
อัน
FC ไปพิจารณาเบิ่งก็ได้
20 นี่ผมฝันว่าจังไดคือปู่อัน20นี่มาก่อนหมู่ที่เราผมลืม
อัน20นี่พระครูฝัน แล้วมันไปกงกับว่าฝันนี่ว่าหยังว่าฝันว่าได้20พระครูไปหยังว่า
โอ้ฝันว่าจังซี่ ฝันว่าพระอันไปรับไปจิตนิมนต์
ว่าพระเพิ่นมาทวงว่า
ไปจิตนิมนต์มันไปนั่งอยู่หัวหมู่ มาพระองค์นึงว่าผมบวชพระได้โดนก็เลยแวะเขามากราบผมเลยมาถาม อาจารย์ขอถามแน่ว่าท่านก็มีพระองค์นึงบ่พอใจจังซี่นะ อาจารย์ขอถามแน่อาจารย์ให้จักผลแล้วผมเลยว่าผมได้20ผล
ครับผมโอ้
นี่เดี๋ยวนี้
ที่ไปที่มาของ20นี่เนาะปูเนาะ
ครับได้20ผลโอ้ท่านก็เราก็เลยถอยออกนะ
ครับผม
ว่ามันก็ยังมาเข้ากันก็เลยอันนี้ แต่มันซื้อหกประตูนี่ก็2050เงินบ่ล่ะ
2050
มันก็มามั่วอยู่นี่
ครับ
ความฝันสองคืนซ้อนเนาะ
ครับผม
ความฝันสองคืนยังว่าได้เลขตัวเดียวกันอยู่
อืม
แนวทางเฮาก็ได้
ครับผม
ก็เป็น ดีดีคือกันแล้วเนาะ
ครับผม
ก็ขอบคุณญาติโยมผู้เพิ่นทำบุญนำมื้อนี้เนาะ FC YouTube เนาะ
ครับผม
ผู้โอนเงินเข้าบัญชีแหน่ผู้ฝากมานำ FC แหน่เนาะ
ครับผม
ก็พอได้ใช้ได้สอยก็ขอบคุณแม่ไร่นำ
ครับ
ที่ปัจจุปัจจัยเพิ่น ว่าเสียไว้แต่ใส่ ต่อยอดนะพระเจ้าเพิ่นบ่เอาเพิ่นเอามาใส่ซองถวายพระ <laughs> แม่ไร่ก็ดีอยู่อ่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็
ครับ
ให้ได้บุญหลายๆ
ย้ำย้ำเจ้าภูมิเพิ่นเมื่อคืนนี่
โอ
อ๋
้
เที่ยวเว้าแล้วเว้าอีกเพิ่นย้ำ
อย้ำนะครับเนาะ
ตัดไม้
ตัดไม้
เพิ่นย้านบ่เฮ็ดให้เพิ่น
4 อัน เฮ็ดให้พอเด้อตัด2เมตร50เพิ่นก็เที่ยวเว้าเที่ยวเว้าอยู่
ตัด 2เมตร 50
ครับผมสิเฮ็ด
ตัด 2
ว่า
อืมเพิ่นย้ำ
เมตร
ตัดไม้สี่
เราย้ำอีกที่ปู
ย้ำแล้วย้ำอีกเว้าอยู่ดิ
50อยากได้ เพิ่นว่า
ครับผมแล้วยังแล้วผมสิเฮ็ดให้ดอกก็เลยว่าจังซี่
อืม ครับผม
เพิ่นว่าเลขก็อยู่นำกันนี่ล่ะว่าซั่นพ่อก็อยู่นี่ล่ะเพิ่นว่าจัง
อืม
เพิ่นบอกว่าจังซั่นตัด2เมตร50
ซี่ว่าเลขก็อยู่นี่
ครับผม
ตัด2เมตร50
ก็ถึงมาตรงกับของพระครู่ฝันนะครับผม
ก็
ก็โดยบังเอิญเนาะบังเอิญ
มันก็เข้ากับ20อยู่
ครับผม
ก็ดีอยู่
20
มันก็มาเข้ากับเลขปูมขึ้นนี่ฝันอีก
เอาซั่นละแนวทางก็ให้ไปพิจารณาเบิ่งไป
เลข ไอ้พิจารณาเบิ่ง
นั่นเบิ่ง
ครับก็ขอขอบนมัสการครับผมซึ่งให้เป็นแนวทางกันครับผม
เป็นแนวทางให้ได้ซ้ำนั่นละ
แต่ละสำนักก็อยู่แต่ละคนเนี่ยหยังก็อยู่ในกระดานละบ่เป็นเลขหลายตัวเด้อ
ครับผม
ก็ขออนุโมทนาเอาเบอร์โทรศัพท์ใส่นำแน่ เพราะเขาเจ้าโทรมาถาม ผู้ว่ามันยังดอกผู้เขาเจ้าอยากมาอยากมาเจ้าบ่ฮู้จักทางเนี่ยโทรมาถาม
นี่ก็หลายทางอยู่หลายคนอยู่หลงทาง
บ่
โอ้มันก็หลงทางกับมีดีปัว
ครับ
ครับพี่ท่านผู้ชมซึ่งทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ขึ้นบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยครับผมงวดประจำวันที่
เดี๋ยวจะเรียกพญาข้างโคกเขาเด้อ
30 ธันวาคม 2564ซึ่งเลข
เดี๋ยวพญาข้างโคกมันได้อีหลี
เลขภูมินะฮะเลขภูมิซึ่งปู่ฤาษีดำเพิ่นมา นั่งเฮ็ดหมู่บ้านนี่ฮะ
ใช่เอาเรียกขันน้ำมนต์
ก็เลข452 93
มันก็ซ้ำมาเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ
แล้วก็ 16ครับผมชม เราเลขของพระครู่ฝันนะพระครู่ฝันถึงแก่ความฝันกันฟังเมื่อกี้เนี่ยก็20
งาน งาน
250กับ54ท่านผู้ชม กับดีกับแม่ยาสมอนคือกับ795 5670นะครับผม ครับนี่ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ เพื่อไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ถึงทางช่องก็ได้มาเป็นสะพานบุญและก็เป็นแนวทางให้นะครับผม ครับทางช่องมาเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับผมให้พิจารณาพิเคราะห์กันก่อนท่านจะลงทุนถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านไปนะครับ พี่น้อง แต่ผ่านเมื่อไรนะพี่น้องผ่านเมื่อไรเพราะว่าเลขพุ่มของวัดป่าดงนางเพลินเท่านี้เข้าทุกงวดครับเข้าทุกงวดงวดนี้ก็ได้แล้วครับ ผมได้แล้ว อันนี้ครับท่านผู้ชมได้แล้ว ให้พิจารณาวิเคราะห์เอานะครับ ผม นะ ท่านจะกล้วยนะฮะท่านไปจัดหาซื้อกันนะครับท่านผู้ชม
รถไฟนอนข้างนั้นเนาะ
ได้มาแล้วครับผม กับท้ายคลิปนี้ท่านที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับแปดผู้ด้วยครับผม กับแปดผู้ด้วยกับ
นะครับผมก็ได้เป็นตัวเลขที่
ขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่ ให้ความอนุเคราะห์และก็ ให้
ไม่ได้ตัวมัน
ความสนใจและก็ให้ ไลค์ให้แชร์
ราคาไม่ได้
ของกับแปดผู้ด้วยและกับบัตรสดผู้ด้วย
ที่เอาไปย่างเอาลงกันนี่เลย
ครับขอให้ท่านผู้ชม จงอยู่ดีมีความสุขขอให้โชคร่ำรวยกันในวันที่30กัน โทนากันสวัสดีครับผม
ถ้าคุณรู้บ้านไหนหรอ